อุณหภูมิวัดได้ 34.4 อุณหภูมิวัดได้ 35.7 อุณหภูมิวัดได้ 35.7
เจ้าหน้าที่ทหารได้ทำการจับกุม ผู้นำพาคือนายเกรียงไกร และ บุคคล เข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย จำนวน 7 คน และผู้ติดตามจำนวน 7 คน โดยผู้ เข้าเมืองโดยผิดกฎหมายใช้ท่าข้ามบริเวณ บ้านสีป่าแดง โดยมีผู้นำพาฝั่งเมียนมา ซึ่งบุคคลดังกล่าวได้เสียค่าจ้างให้ผู้นำพาฝั่งเมียนมาจำนวน 20,000 บาท และผู้นำพาคือนาย เกรียงไกร ได้รับค่าจ้างในการนำส่ง บุคคลเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายจำนวน 5,000 บาทต่อรอบ ทั้งหมดยอมรับข้อกล่าวหานี้หรือไม่ครับ ยอมรับไหม นายเกรียงไกรยอมรับไหมครับ ที่เหลือยอมรับนะครับ